เปิดถุงรีวิวกันนะครับ Rich Beyond จาก Mizuno วันนี้เขาส่งอะไรมาให้เรา ทะแดนวางไว้ตรงนี้ก่อน นี่ Mizuno นะครับ อะไรเอ่ย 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 ตื่นเต้นจังเลย อืม แกะกล่องรอรีวิวนะครับเพื่อนๆครับ มาดูกัน หนึ่ง สอง สาม ตะนาน โอ้โห พร้อมกันเลยนะเพื่อนๆ นี่ Wave Rebellion Pro สอง นะครับ ยังไงล่ะ สีขาว เจ็ดพัน บาทนะครับ คู่นี้ มีอะไรบ้าง Mizuno นี่ โอ้โห ดูผ้าบางมากเลยนะเนี่ย รอบนี้ มีตัวเลขด้วยนะฮะ โฟมด้านในเติมแล้วเรียบร้อย ก่อนหน้านี้จะว้าวไปนะ อันนี้เติมแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะ นี้มาเปิดกล่องดูกันก่อนนะครับ ผ้าถักบาง เชือก อืม สวยเลยนะฮะ Wave Rebellion Pro สอง จาก Mizuno ครับ